เวียดนามดินแดนที่อเมริกาสร้างรอยแผลเอาไว้ สงครามที่นั่นคือความแตกร้าวของทั้งประเทศ และส่งผลต่อทั้งโลก เราไปเจาะลึกเรื่องราวนี้กันค่ะ
แท้จริงแล้วโฮจิมินห์วีรบุรุษกู้ชาติของเวียดนามไม่เคยคิดจะเป็นคอมมิวนิสต์ตั้งแต่แรก ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโฮจิมินห์ที่รอนแรมออกจากเวียดนาม ซึ่งตอนนั้นตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส เจ้าตัวเดินทางกับเรือโดยสาร ทำสารพัดอาชีพ ทำสารพัดสิ่ง แต่ไม่เคยละทิ้งความฝันที่อยากให้เวียดนามมีเอกราชจากเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส ในช่วงการเจรจาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โฮจิมินห์ยื่นเรื่องไปยังรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ขอให้ปลดปล่อยหรือสนับสนุนคนเวียดนามในการต่อสู้เพื่อเอกราชจากฝรั่งเศส เสียแต่ว่าพญาอินทรีในตอนนั้นไม่สนใจคำขอของชายคนนี้ นี่คือความผิดพลาดก้าวแรกที่จะมาซึ่งความสูญเสียอีกนับแสนชีวิตในอีกหลายสิบปีต่อมา เมื่อรัฐบาลตะวันตกไม่สนับสนุน โฮจิมินห์เบนเข็มไปหารัฐบาลคอมมิวนิสต์สหภาพโซเวียต และได้รับการสนับสนุนทั้งองค์ความรู้ เงินทุนและอาวุธทุกอย่าง จนมีความพร้อมที่จะทำสงครามประกาศเอกราชจากฝรั่งเศส ทว่ามาเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเสียก่อนเมื่อสิ้นสุดสงคราม คนเวียดนาม ซึ่งตอนนั้นญี่ปุ่นได้ให้สัญญาว่าจะประกาศอิสรภาพ และในช่วงสูญญากาศที่เจ้าอาณานิคมยังไม่ปรากฏตัวมา เวียดนามประกาศเป็นเอกราช ด้วยเสียงแตกสองฝ่าย กลุ่มหนึ่งคือพวกโฮจิมินห์ที่สนับสนุนลัทธิคอมมิวนิสต์ กับอีกกลุ่มที่ไม่สนับสนุนลัทธินี้ และพยายามดึงมหาอำนาจเข้ามาคานกับกลุ่มโฮจิมินห์ ยังไม่ทันที่จะหาข้อสรุปดี ฝรั่งเศสได้กลับเข้ามาพร้อมการสนับสนุนของอเมริกา เพราะประเมินผิดพลาดไปมองว่านักต่อสู้เรียกร้องเอกราชในท้องถิ่นเป็นคอมมิวนิสต์ ที่จริงหากอเมริกาสนับสนุนโฮจิมินห์ตั้งแต่หลายสิบปีก่อน จะไม่มีลัทธิแดงแพร่ขยายอิทธิพลในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แน่นอน คนเวียดนามจำนวนมากต่อต้านฝรั่งเศส พวกเขารวมตัวกันต่อสู้และคัดค้านเจ้าอาณานิคม การรบที่เดียนเบียนฟูนำไปสู่ความพินาศของฝรั่งเศสในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาเตรียมจะมอบเอกราชให้เวียดนาม ลาวและกัมพูชา แต่แล้วสหรัฐอเมริกากลับยื่นมือเข้ามาแทรกแซงเพื่อขจัดลัทธิคอมมิวนิสต์ พวกเขาให้มีการแบ่งประเทศเป็นสองฝ่าย คือเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ โดยฝ่ายเหนืออยู่ภายใต้การปกครองของโฮจิมินห์ ส่วนฝ่ายใต้ใช้ระบอบประธานาธิบดีแบบอเมริกา โดยสัญญาว่าในอีกไม่กี่ปีจะเปิดให้มีการทำประชามติว่าจะรวมชาติหรือไม่ สิ่งนี้สร้างความผิดหวังให้เวียดนามเหนือ พวกเขาส่งกำลังเพื่อยึดเวียดนามใต้ ขณะที่กองกำลังในเวียดนามใต้ก็มีส่วนหนึ่งสนับสนุนฝ่ายเหนือ อเมริกาส่งผู้เชี่ยวชาญทางทหารมาตั้งแต่แรกเริ่ม และเพิ่มความเข้มข้นในสมัยประธานาธิบดีสุดหล่อ จอร์จ เอฟ เคนเนดี ขอให้เข้าใจตรงนี้ว่า เจ เอฟ เค ไม่เคยคิดจะยุติการเข้าแทรกแซงในเวียดนามเหมือนที่หลายคนคิดแต่เขาเป็นจุดเริ่มต้นในการส่งกำลังเข้ามาในภูมิภาคนี้ ซึ่งจะทวีทหารมากกว่าเดิม หลังความตายของเขา แรกเริ่มนั้นอเมริกาประเมินสถานการณ์ผิดพลาด พวกเขาคิดว่าหากสกัดกั้นภัยคอมมิวนิสต์ไม่ให้รุกลงเวียดนามใต้ด้วยอานุภาพที่เหนือกว่า จะทำให้เวียดนามเหนือหยุดบุกเวียดนามใต้ นี่คือความผิดพลาดครั้งที่สอง เพราะคนเวียดนามจำนวนมากอยากรวมชาติไม่อยากแบ่งแยก และคนเวียดนามใต้จำนวนหนึ่งก็มีใจให้กับฝ่ายเหนือ กระนั้นก็ยังมีคนเวียดนามใต้อีกส่วนที่สนับสนุนให้อเมริกาคงกำลังทหารไว้ นั่นทำให้เวียดนามเหนือบุกและโจมตีฐานที่มั่นหลายแห่งของอเมริกาและเวียดนามเหนือ เมื่อมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและยังมีทหารพญาอินทรีตาย จึงมีคำสั่งให้ส่งกำลังนาวิกโยธินมายังเวียดนามใต้ โดยจุดประสงค์แรกคือเพื่อพิทักษ์ฐานทัพทหาร แต่เมื่อภัยของเวียดนามเหนือรุนแรงยิ่งขึ้น จึงมีการเปลี่ยนเป้าประสงค์ของกองกำลังอเมริกันให้สามารถรุกค้นหาและทำลายกำลังเวียดกง ซึ่งคือกำลังเวียดนามใต้ส่วนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือเพื่อปลดแอกประเทศจากพญาอินทรีนั่นทำให้สงครามเวียดนามเริ่มต้นขึ้นในวันนั้น ยุทธศาสตร์ของอเมริกาเชื่อในกำลังอาวุธที่เหนือกว่า ส่งกำลังเครื่องบินโจมตีอย่างรุนแรงหนักหน่วง มันสกัดกั้นการบุกของเวียดกงได้แต่ไม่ทั้งหมด อาวุธและกำลังคนจากเวียดนามเหนือหลั่งไหลมาเวียดนามใต้ต่อเนื่องแม้ทหารอเมริกาจะปะทะและหยุดการรุกรานของเวียดกงได้สำเร็จ แต่พวกเขาไม่อาจรักษาพื้นที่ได้ สร้างความตกตะลึงให้กับทหารที่มีเพื่อนร่วมรบสละชีพ พวกเขายึดเนินได้ก่อนจะปล่อยให้เวียดกงมายึดในเวลาต่อมา การส่งทหารไปตายไกลสุดขอบโลกห่างจากอเมริกานับพันกิโลเมตร สร้างความไม่พอใจให้กับคนในประเทศ มีการรวมตัวประท้วง คนดำโกรธแค้นที่อเมริกัน พวกเขาถูกเหยียดผิวโดยคนขาวและทางการ แต่กลับมีหมายเรียกให้เกณฑ์เป็นทหารไปฆ่าคนเวียดนามที่พวกเขาไม่รู้จักและไม่เคยมีความโกรธแค้นกันแม้แต่น้อย ปฏิบัติการทางทหารของอเมริกานำไปสู่ความอื้อฉาว ทั้งฆ่าผิดหมู่บ้าน ยิงผู้บริสุทธิ์ และไม่อาจแยกแยะได้ว่าใครคือเวียดกง ใครคือแนวร่วม อเมริกากลายเป็นตัวร้าย พวกเขาทิ้งระเบิดเวียดนามเหนืออย่างมหาศาล ยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง แต่สกัดกั้นการขยายตัวของเวียดกงไม่ได้ พวกเขาไม่เข้าใจว่านี่คือสงครามรวมชาติ ไม่ใช่การสกัดกั้นคอมมิวนิสต์ แม้จะชนะศึก แต่กลับพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ยิ่งขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายสื่อมวลชนตีแผ่ข้อมูลว่าอเมริการู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเวียดนามคือยุทธศาสตร์ที่ล้มเหลว พวกเขาลงแรงเพื่อพบแต่ความพินาศ แค่ยื้อความขัดแย้งนี้ไปเรื่อยๆ แต่ไม่อาจหวังผลชนะได้ พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกในดินแดนที่ทั้งสังคมมองว่าอเมริกาคือตัวร้าย ในที่สุดหลังผ่านไปหลายปี อเมริกาถอนตัวเองจากเวียดนาม สร้างความเจ็บปวดให้กับประเทศที่ยิ่งใหญ่เป็นมหาอำนาจ แต่ไม่อาจสกัดกั้นเวียดนามเหนือได้ และในที่สุดเวียดนามใต้ก็ถึงกาลอวสาน โดนเวียดนามเหนือยึดฝันที่โฮจิมินห์ต้องการเป็นจริง แม้เขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นมัน เพราะตายไปก่อนก็ตาม นี่คือบทเรียนอื้อฉาวของอเมริกัน ทุกครั้งที่พวกเขาสร้างความขัดแย้ง บุกรุกประเทศอื่น ผลที่ได้คือการเป็นอันธพาลที่จบลงด้วยหลายชีวิตสูญเสีย และทำให้เห็นว่าสงครามที่พวกเขาสร้างนั้นไร้สาระไร้ค่าแค่ไหน เพราะมันจบลงที่ความเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง น่าเสียดายหัวใจเศร้าว่าอเมริกาไม่เคยเรียนรู้ในความผิดพลาดของตัวเอง เราจึงเห็นโศกนาฏกรรมที่พญาอินทรีตัวนี้ก่อแล้วได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม แย่กว่าเดิม ยิ่งกว่าเดิมทุกครั้งไป
ความอัปยศของอเมริกายังมีให้เห็นแตกต่างจากจักรวรรดิมหาอำนาจอื่น คือเราสามารถด่าว่าพวกเขาได้อย่างเต็มที่ และนี่คือเรื่องราวของพญาอินทรีตลอดทั้งเดือนนี้ พบกันใหม่กับ สเปเชียลเคส เปิดไฟล์ไขคดีในเดือนหน้ากันค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอดใจรอกันนะคะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ